โสมครับ โสมนำหน้าโสมนำหน้า
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
โสมนำหน้า
อ๋อ
โอ้ย มุกปัญญาชนน่ะอันนี้เลิศ
จากหน้าร้านจนมาถึงตรงนี้ มีการพัฒนา
หายไปเลย
ต้องมีสักมุกมันต้องมี
ต้องมีอีกไหม
ต้องมีสักมุกที่ผ่านใช่ไหม
มันต้องมีสักมุกที่โดน เป็นไง
โสมนำหน้า
โสมนำหน้า
นี่ผมมี
อะไร
ตึ๊ดตึ๊ด
อะไรวะ
อันนี้ผมเป็นผู้ชายไงนี่ผู้หญิง
ตึ๊ดตึ๊ด
สมเพศ โอเคครับผมไม่เล่นก็ได้ครับ
สมเพ ศ สมเพ
ไม่ได้
ศ มุกหักของหัก
กูว่าของกูกริบแล้วนะ นี่กริบยิ่งกว่ากริบอีก